จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า และฟีฟ่าสิบหก ทางเรามีจำหน่ายให้ในทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่าสิบหก Pack to Glory ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมต่อจากตอนที่แล้วกันเลยตอนนี้ขึ้นสู่ดิวิชั่นที่ แปด แล้วนะฮะส่วนนักเตะที่ได้มาใหม่นะครับผมได้กองหลังมาใหม่ สอง ตัวนะครับโทบี้อันเดอร์ไวเลลนะฮะกับเวอร์เจียลวันไดนะครับผมกติกาก็เหมือนเดิมนะครับผมผมจะใช้ทีมนี้นะครับผมลงแข่งขันนะครับผมถ้าชนะนะครับผมเปิด Premium Gold Pack หนึ่งแพ็คถ้าเสมอเปิด Gold Pack ธรรมดาแต่ถ้าแพ้ไม่ได้เปิดนะครับผมเอาละครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเรามาลุยกันเลยดีกว่ามาเอาละครับผมคู่ต่อสู้คนแรกของเรานะฮะ ยังไงโอ้โหซาดิโอมาเน่นะครับผมดาบิซิลบาเป็น บี พี แอล นะครับผมเอ้ยมีติอาโก้นะครับแซมมานะแปลกมาเลยนะครับผมติอาโก้นะฮะแต่นอกนั้นก็ถือว่าโอเคครับผมโอเคนะครับโอเคกว่าทีมผมอะ <laughs> อะไร อะไรอ่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหกองหลังกู ชนไว้ โอ้โห สุดยอดมากชนไม่ชนไม่ฟาวนะครับผม แล้วก็อุ๊ย ได้สวนครับได้สวนครับได้สวนครับ ไปนู้นดีกว่ามาอาซาโมวาดีกว่ามา อาซาโมวา เอ้าไอ้เหี้ยสุดวิ่งมาชนกันอีกไอ้ว่าเอ้ย อุ้ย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  โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยหลังรั่วว่ะเกมเนี้ย อะไรจ้าอะไรจ้า อะไรจ้ารู้ทันจ้า ไปเลยสิจ้าไปเลยสิจ้าซาลิมานี่ โอ้ได้อยู่โอ้โหไอ้เหี้ย อ้าว อ้าว นาบับอ้าว นาบาสเว้ยโอกาสแรกนะครับผม โอกาสแรกนะฮะนาบาสซักเข้าไปเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ คอนเนอร์ครับคอนเนอร์ครับผม สูเตียวครับสูเตียวครับเขาลงแล้วครับ โอ้เฮ้ยเอ้ยสูเตียวใช้ไม่ได้ผลเดี๋ยวจะโดนสวนด้วยอุ้ย โอ้โห เฮ้ย อุตส่าห์ได้ยิงระยะกลางนะครับลูกนี้โอ้โหประตูมันดาบิดเดเกอาเลยเหรอวะ นี่ไง เฮ้ย โอ้โหได้อยู่อึ๊บ ลงไปโอ้ มาครับบุกครับบุกครับ บุกครับโอ้โหไอ้เหี้ยโดนตัดบอลได้นะฮะชิบหายแล้วครับ ยังไงครับน้องอ้าวพลาดไหมไม่พลาดว่ะ อ้าวนี่แหละพลาดของจริงมาเลยครับซาลิมานี่ครับหลบครับซาลิมานี่หลบครับ
You mad, bro? Why you mad, bro? I ain't mean to make you sad. Yo, my bad, bro. So what you mad for?
โอ้พลาดให้สองรอบนะครับรอบแรกเกือบนะครับผมรอบที่สองโดนฉกไปซาลิมานี่ล็อกแบบเหนือชั้นครับผมดูครับดูครับนี่ครับซาลิมานี่มาประตูออกมาครับผมนี่ดึงบอลหลบจังหนึ่งจังหวะนะฮะแล้วก็ซัดเข้าไปแบบเลือดเย็น ไปเลย โอ้โห ทำไมมันง่ายแบบนี้ ฮะ ทำไมมันง่ายแบบนี้ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
มันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม ก็เพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท
ไปเลยครับผมไม่ให้หายใจกันเลยนะฮะ มาอีกแล้วเคซุตนาบัสขอเพื่อนมาขอเพื่อนมา ยิงโอ้โหนี่ล็อกสวยมากเห็นปะ ผมจะต้องเปลี่ยนมาเปิดไม่ได้เปิดมาไม่แดกเลยครับ ได้อยู่ อุ้ยเจอเสียบเจอเสียบ ไงเนี่ยไงเนี่ยไงเนี่ยนี่ไง นี่ไงโอ้ ยยังไง ยังไงครับเนี่ย วันทูกันอย่างสวยเลยครับ ใครวะกองหลังกูแน่เลยครับดูครับ วันทูกันนะฮะ ปึ๊บ โอ้โหซาลิมานี่ยิงสองจ่ายหนึ่งครับผมสวยงามมากสี่ศูนย์แล้ว เฮ้ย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 โอ้โหโล่งเลยไอ้เหี้ยเอ้ยเข้ากลางแน่มันเข้ากลางแน่ โอ้โหไอ้เหี้ย ลูกนี้เอริกลาเมล่าต้องยอมเลยหลังไม่ไหนหมดวะโอ้เรียบร้อยครับผมสี่ประตูต่อหนึ่งนะฮะนัดแรกของคลิปนี้นะฮะก็ถือว่าชิลครับชิลพอสมควร เอาละครับผมคนที่สองของคลิปนี้นะฮะผมรู้สึกได้ว่าเขาเก่งครับรู้สึกได้โอ้ยตายแล้วเป็น full team นั่นครับเอ่อฝรั่งเศสครับผมหลีกเอิงนะฮะหลีกเอิงนะฮะกองหน้าคนนั้นจำชื่อไม่ได้ <laughs> โอ้ยเหี้ยแล้ว เออ ขวางไว้ดิเฮ้ยทำไรอะเฮ้ย โอ้โหไม่ฟาวไว้ตอนแรกผมนึกว่าผมจะโดนจุดโทษนะครับ นี่ไง ซาลิมานี่อุ๊ยจานจุดโทษ ฟรีคิกเหรอ ฟรีคิกหรือจุดโทษโอ้โหใจยิงอยู่แล้วนะครับเข้าแน่ครับ ถึงไม่เข้าก็เฉียวๆโอ้โหไอ้แค่นี้เดียวเองครับผมฟรีคิกลูกนี้ยังไงดีวันนี้มาต้าต้องยิงเลยครับมาต้าหรือว่าเล่นสั้นดีป่าวะ ยิงเลยดีกว่านะฮะยิงเลยดีกว่านะฮะตอนแรกว่าจะเล่นสั้นมาต้ายิงเลย โอ้โหไอ้ที่มัน มาต้าโอ้โห yes โอ้โห มาต้า เออข้ามฟ้าไป นี่ไงตบกลับเข้ามา ยิง โอ้โห เฮ้ย โอ้ come on ไอ้เหี้ยเอ้ย คุยคุยแล้วไง คุยแล้ว โอ้คุยแล้วคุยแล้ว นี่โอ้ยสกัดสวยอ่ะ สวยแล้ว เออเขาช้าครับเออ มาแล้วไอ้เหี้ย ตัตตาเล่ระวังมันยิงระยะกลาง ระวัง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  คุมเชิงไว้เออไอ้เหี้ยมันไปล้มเหมือนกันสองคนเอ้า โห เฮ้ย นั่นไงจุดโทษจนได้ไอ้เหี้ย แบบ กรรมการเกมนี้มันกูยังไม่ได้ทำเลยไอ้เหี้ย ขอด่าเลยขอหยาบเลย อ้าไอ้เหี้ยเซฟได้แล้วอะ เซฟได้แล้วอะโอ้โหปาตอเล่อะตัวมันยังมันตัวมันใหญ่ยังวะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย อันตรายจริงๆลูกนี้ นั่นไงคุยคุยแม่งเอ้ยมัน แม่งโคตรอันตรายเลยเชี่ย มาโกวาลติลูกนี้มันจ่ายสวยมากครับ โหจ่ายตัดมาสวยมากแม่งอันตรายจริงๆว่ะคุยอุตส่าห์นำมาอยู่ดีๆนะฮะ โอ้ มองไปดิ โอ้ย อะไรของมึงวะ ไปเลย อะไรล้ำหน้าโอ้โหล้ำหน้าตรงไหนวะจานแล้วมันขนาดไม่ยอมเป่าไอ้บ้า นี่ไงไม่ฟาวไม่ฟาว โอ้สลิมานี่ ยิงอะไรวะ เอาละครับผมเหลือยี่สิบนาทีสุดท้ายครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเนม่าลงมาครับผมเนม่าตัวยืมนะฮะตัวที่มันให้มาตอนแรกครับผมใช้ได้สักประมาณ สองสามนัดเท่านั้นนะฮะนัดนี้ตอนนี้ต้องบอกว่าวิกฤตแล้วนะครับต้องใช้ครับ แล้วก็เจสันพันเชียนนะครับอีกคนหนึ่ง ทันทีทำที่อะไรของกูเนี่ย นี่ไงโอ้ยห่าเอ้ย เสือกมา super save โชว์กูอีก นี่ไง เนม่าเฮ้ยโอ้โห ขุดดิน เนม่า เรียบร้อยแน่ เนย์ม่าเว้ย ลงมาช่วยชีวิตไว้นะฮะตะกี้เตะขุดดินนะครับผมเจอมาจิ้มบอลไว้ โอ้โหสองประตูต่อสองแล้วครับ ไปแล้วเนย์ม่าเนย์ม่าช้าเกินไปครับ ไม่ได้ช้าเกินไปหรอกบอลมันมาแรงเกินไปนะฮะ นี่ไงโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้เอ้ยยังได้อยู่ เนย์ม่าโอ้โหจะตวัดยิงครับผมแม่งว่าวครับโอ้หมดเวลานะครับ สองประตูต่อสองไม่แพ้นะครับไม่แพ้แต่ก็ไม่ชนะครับจริงๆคนนี้ฝีมือเขาก็โอเคนะครับผมก็สูสีกับผมนะก็ผลเสมอก็ถือว่าแฟร์ค่อนข้างแฟร์นะครับแต่ว่าโชคดีที่ไม่แพ้นะครับอ่าแล้วครับผมตามสัญญานะผมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับผมเปิด Gold Pack แพ็คหนึ่งนะฮะ Premium Gold Pack อีกแพ็คหนึ่งนะครับผม Gold Pack แม่งไม่ค่อยหวังหรอกว่ะ <laughs> มันได้ตัวผมอยากได้กองหน้าใช่ไหมคือซาลิมานี่มันก็เก่งแต่มันไม่เข้าขาใครครับ เนี่ยใครวะเนี่ยเปียตินะฮะ come on เด็ดเด็ดดวงดวง เงียบครับเงียบครับ ค้างครับอ๋อกว่าจะมานะครับกูก็รอสังเงกเลยครับมาโอ้โหกว่าจะมากูก็รอไปสิใครวะเนี่ยโอ้โหตาโอ้โหนักเตะคุยมากครับอ่าแล้วครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้ตอนสั้นๆนะครับผมอยู่ดิวิชั่นที่แปดนะครับผมตอนนี้แข่งสองนัดมีสี่แต้มนะฮะผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมจริงๆตอนนี้มันไม่ได้นักเตะมาเสริมเพิ่มเติมอะไรเลยนะฮะแต่ก็ถือว่าเล่นเพื่อไต่ดิวิชั่นแล้วกันนะครับผมในตอนนี้นะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปนะฮะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยมาจริงเว้ยมาจริงเว้ยสิบศูนย์เว้ย สิบศูนย์